เปิดจำนวนเงินก้อนแรกจั๊กกะบุ๋ม เชิญยิ้มโอนให้แม่ปูนาก่อนยกมือไหว้จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของคุณกัน จอมพลังค่ะนั้นได้ออกมาโพสต์ความคืบหน้าล่าสุดนะคะกรณีที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักค่ะของคุณจั๊กกะบุ๋ม เชิญยิ้มและก็แม่ปูนาค่ะโดยได้ระบุเนื้อหาเอาไว้ว่าหลังจากผมไล่แฉเปิดแชทล่าสุดป้าปูนาโทรมาบอกผมว่าตลกทีโพเพิ่งทักมาขอโทษและโอนตังให้ป้า 6,000 หลังจากหายไป 20 วันวันนี้เริ่มใช้หนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ก็อยากจะถามว่าถ้าผมไม่ออกแรงนี่คิดว่าจะติดต่อป้าไหมกดโอนพิมพ์ขอโทษก็ทำได้นี่ไม่เห็นต้องให้ไปบูธเลยหรือต้องให้ผมขยับก่อนสำนึกถึงเกิดหรือเปล่าครับผมเตือนด้วยความหวังดีจำให้ขึ้นใจอย่าคิดว่าป้าปูนาตัวคนเดียวไม่มีใครป้ามีผมผมจะตามช่วยป้าไปเรื่อยๆแล้วอย่าคิดว่ามีผู้ใหญ่คุ้มหัวแล้วคิดว่าแน่รอดได้เหมือนที่ผ่านมารอบนี้จะไม่เหมือนที่ผ่านมาถ้าคิดจะจองหองเมื่อใดก็ระวังพาผู้ใหญ่ลงเหวไปด้วยผมเตือนด้วยความห่วงใยกลับใจใครก็พูดได้แต่การกระทำต้องได้ด้วยขณะเดียวกันนะคะทางด้านของฝั่งคุณจั๊กกะบุ๋ม เชิญยิ้มค่ะนั้นก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดพูดถึงเรื่องดังกล่าวนะคะพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษแม่ปูนาอีกด้วยโดยในคลิปวิดีโอนะคะทางด้านคุณจั๊กกะบุ๋มค่ะนั้นก็ได้กล่าวว่าสวัสดีครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับผมเพิ่งกลับจากการไปออกบูธเชิญยิ้มเชิญอร่อยที่เซ็นทรัลมหาชัยวันนี้นะครับผมได้ขายของมาแล้ว2วันครับผมก็ได้รวบรวมเงินจากการขายของนะครับเป็นจำนวน 6,000 บาทนะครับคืนแม่ปูนาครับในครั้งแรกตอนนี้ผมก็ได้จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงผมก็ต้องกราบขอโทษแม่ปูนาด้วยนะครับพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษครับ ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ในโซเชียลคุณจั๊กกะบุ๋มอย่างมากมายค่ะว่าคนล้มไม่ข้ามค่ะสู้ๆนะคะล้มแล้วต้องลุกให้ได้ขอให้ค้าขายดีๆการเป็นหนี้คือเป็นทุกข์ขอให้หมดทุกข์ไวๆค่ะ มาถูกทางแล้วค่ะพี่มีมากมีน้อยก็คืนเขาไปนะคะและงานนี้นะคะคลิปดังกล่าวของคุณจั๊กกะบุ๋มค่ะที่ได้กล่าวถึงการคืนเงินครั้งแรกให้แม่ปูนาเนี่ยแล้วก็มีการยกมือกราบขอโทษด้วยเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งได้แล้วนะครับ ผมก็เพิ่งกลับ จากการไปออกบูธในงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยที่เซ็นทรัลมหาชัย วันนี้นะครับ ผมได้ ขายของมา2 วันแล้วนะครับสำหรับงานนี้ ผมก็ได้รวบรวมเงินจากการขายของ นะครับ เป็นจำนวนเงิน 6,000 บาท นะครับ คืนแม่ปูนา นะครับ ในครั้งแรก ตอนนี้ผมก็ได้จัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงผมก็ต้องกราบขอโทษ แม่ปูนาด้วยนะครับ ขอโทษครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ